พี่น้องครับ พี่น้องครับ ยังของไม้มันหาจิกแต่ใบตองพี่น้อง นักใครเดียวเอาหนังตีน้ำครับ
โอ้โห เจอแล้วพี่น้อง หยัง โอ้
มันหยัง โอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสวยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นโคกขึ้นป่าก็แล้วครับ หาเก็บเห็ด วันนี้มากับแม่บ้าน จักไปที่ใดพี่น้อง เอิ้นหาบ่เห็นครับ สงสัยอยู่ทางพุ้นล่ะ งอมๆ ทางป่ามันพุ้นล่ะพี่น้อง โอ้ย มันเป็นตะหวานแท้ข้างใน ผักติ้วแดงครับ เต็มหมดเลยครับ ป่าติ้ว พู้น พู้นอีกป่าหนึ่งพี่น้อง น้ำมารอเบิ่งเห็ด โอ้ มันเคยออกครับ เลาะเบิ่งนำกัน สิออกหม่องใด ออกไปเบิ่งเรื่อยๆ แหละครับ โอ้ จนบาดแล้วพี่น้องเอ้ย ข้างใน วันบ่ได้มาครับ โอ้ย จนสลาหมด ขาอ่อนเทียบๆ เลยพี่น้อง พวกนี้ โอ้ย หอมกรุบเลยต่อยเพิ่นน่ะ นี่ดอกนมมันขึ้นมาบ่ ออกหม่องละอันสองอันครับ เป็นหยังจะออกสิบ่เห็นกันเลย แทนที่สิออกหลายๆ ออกย่านแต่คนได้เก็บ มันได้บุ เที่ยวออกที่เรานี่แหละครับ ทีละเก้าอัน 10 อัน อันนี้ออกเดือนเดียวให้มันออกดอกทวนคือว่าล่ะครับ เที่ยวออก สิออกอยู่เหง้าไม้นี่พี่น้อง ไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งครับ ยังหมูป่าหมูเมี่ยงมื้อนี้บ่ใส่ฮอดบูทพี่น้องเอ้ยครับ โอ้ย โอ้ย ตาย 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 ของเคี้ยวไม้ ที่ละว่าแต่บ่ใส่บูทเถาะ เป็นเลี้ยงรถพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งอีกหม่องนี้ครับ ไปบุแม่บ้านทางไหนบุ สิจกแก๊กเกียทางไหนบุ หม่องนี้ก็ออกก้อนหมู่ครับ แค่หน้าเหลียง เดี๋ยวเราหาเบิ่งครับกันครับ บ้านก็มาพออย่างนี้บ่พี่น้องเอ้ยครับ
พ่อจักอันดอก
พออย่างอันออกพุ่นนะ
ไปหารถผู้หาได้
ไปหาเราเหมือนกันครับ เดี๋ยวมันในป่ามันอยู่ในป่ามันคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยครับ แต่ก็โง่ขึ้นมาโอ้ยว่าเห็ดปวกขาวพี่น้องนี่ โอ้ย เห็ดไตเบียร์กินไม่ได้ดอก ไปเลาะหางไปครับ ครับพี่น้องหาไปก็พอไปเรื่อยได้เพียงนะหาไปเรื่อย มาพออีกดอกหนึ่งครับ นี่พี่น้องเอ้ยถือเลยเลยครับ กลางทาง พอบาดเดี๋ยวพี่จะมองมันบานครับ เห็ดไข่อันนี้เห็ดไข่หนาขาวพี่น้อง ไปหาลองหมูมันครับ เลาะไปมันเคยออกนะพี่น้อง บ้านจักไปใส่บู มิดซีรีเลย ไปเลาะเบิ่มกันไปครับ ก็ได้ไปสุบ เหลียวแรงเหลียวง่ายบ่ หาไปเบิ่งหม่องใดมันเคยออกล่ะพี่น้องหม่องใดมันบ่เคยออก ห่างๆครับ ถ้ามันไม่เคยออกมันจะออกประจำ2 มื้อ 3 มื้อมันสิออกทีนึงครับ นอกจากฝนสิมา ฝนดีๆมันจะออกซุมื้อเลยพี่น้อง มื้อละอันสองอันครับ ไปเลาะเบิ่งกันเรื่อยๆพี่น้อง ไม่ได้พ้ออีกครับ ออกจากเมืองนึงเข้ามาเบิ่งอีกจุดหนึ่งครับ หาเบิ่งกันไปเรื่อย มันจะเป็นเห็ดไข่หนาเหลียงพี่น้อง ออกกันไป มารอไม่เจอพี่น้องพูดนึงครับ แต่ไปตองพูด โอ้ยจนว่าบาดครับ ตรงนี้ สองอันเลยครับ สองอันสองอัน โอ้ยพอดีเลยพี่น้องครับเนี่ย โอ้สุดยอดเลยครับกำลังงาม นี่ไข่หน้าเหลืองนะพี่น้องเด้อ โอ้ นี่อันหนึ่งครับ สองอัน ลูกแอบมันครับ กำลังจะขึ้นพี่น้อง หาไปเรื่อยครับ เปิดหาแค่หาไม่ติดละ มันนั้นออกแล้วเห็ดไข่หน้าเหลืองนั้นจะออกเป็นหมู่ครับ ออกก็คักนี่จนว่า เก็บวัฒนะสนายบ่ล่ะพี่น้องเอ้ยครับ กินเชียไปหมดพี่น้อง มันหัวจะเกิดที่นี่ไหม มันหัวเกิดครับ ไปเลาะหาเบิ่งเรื่อยครับเขาจะปล่อยอีก พี่น้องครับ ออกจากเมืองนึงเขาก็ไปเบิ่งอีกเมืองสองสิล่ะพี่น้อง หารอเบิ่งน้ำกัน ออกกันไป ในบ้านก็เงียบเลย จักไปยังไง พี่น้องครับพี่น้องครับ ยังหมูไม้มึงหายิ่งแต่ไปตองพี่น้อง ใครเดียวเอาหนังตีน้ำครับ
หยัง มันหยัง โอ้ยหาเลย้
โอ ยเห็ดไข่หัวกระโพดจากดินเลยจริงครับ นี่
เออ <laughs> เงินไหล
<laughs> เอา
<laughs>
<laughs>
เห็ดไข่โพน
เห็ดไข่โพไม่ได้จริงไปตองครับ เงียบเงียบอยู่ โอ้ เดี๋ยวพี่น้อง เยี่ยมอันนึงนะครับ ไปครับทำกันไปเรื่อยครับ ไปรอๆนี่แหละ พี่น้อง เบิ่งอีกหม่องนึงครับนี่ก็หม่องนี้ก็เป็นเดินไม่เอาหรอกครับ หม่องไม่เคยออก หม่องนี้ไม่เคยออกเขาก็ไปหาเบิ่งครับ เดี๋ยวหาเบิ่งอยู่ใต้ใบตองแน่มันติดพ้นใบตองกันหรอครับ นั่นเจอแล้วพี่น้อง อู้อันนี้แห่งดอกงามครับ มึงนี้ หมูผูกอยู่ครับ โอ้ย เขากินขามันเหรอพี่น้อง โอ้ย ขาเปียมันเลยครับ เดี๋ยวมาเบิ้ง หาลองมูไปเรื่อยๆครับ ขาเพิ่นกิน แม่งกินจนเจียพี่น้อง ใส่คุ้มใหม่ยังสิแหละพี่น้องคุ้มใหม่แน่ หลองมันเก่าแน่ครับ หารอเบิ้งกันหมองนี้ไม่ค่อยออกป้านี่ออกไงครับป้านี่ ตั้งแต่บ่ แตกนี่โอ้ยจะเป็นหาพี่น้อง ใครหนาเลี้ยงป้านี่ครับ เห็ดดินก็เริ่มออกแล้วพี่น้อง เห็ดดิน ดอกเดียว เห็ดดอกเดียวพี่น้องเห็ดดอกเดียวครับ ดอกหนึ่งมันเถ่า ไปเลาะเบิ้งแลนครับ มาเบิ้งอีกหมองหนึ่งครับ พอปะ โอ้ผลดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย โอ้ยอันนี้ที่มันเห็ดปวกเห็ดปวกเออ เห็ดปวกเขาเก่าพี่น้องปวกตาบครับ นี่ หาไปเรื่อยก็ได้มาเรื่อยนี่แหละครับ หาอยู่หากินอีสานบ้านเฮา คือออกดอกเดียวปะ นี่ดอกนึงเหยียบไปแล้ว มันเห็ดไข่ออกนะแต่เก่าไหม มันสั้นออก เห็ดไข่หนาขาวออกตัวไม่ใหญ่ตัวร้อน เห็นพระท่านออกแล้วครับ ไปเบิ่งหมองอื่นอีกเรื่อยๆครับ ย่างไปหมองหนึ่งก็มาพอแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้ นี่ก็ถึงไงกันล่ะครับ ไข่หนาเลี้ยงพี่น้อง หนาเลี้ยงหนาเลี้ยง เสียงโบมาเลยครับมึงเนี่ย โอ้โหยังไงกันครับ เพ้อเลย ไปหารอไปเลยครับ มันก็ดอกสองดอกไปสิละพี่น้อง ก็ได้ตื้มมันครับ รอไปเรื่อยกันครับ ไปพี่น้องครับ ไปหาเมืองปลาไม้กันเรื่อยๆครับ หาไปเรื่อยก็ได้เรื่อยแล้วครับหมองละดอกสองดอกไปครับ ครับพี่น้อง จะไปเก็บบ้างว่าพ่ออีกปลาหนึ่งครับ ปลานี่นะพี่น้องเอ้ย ไข่หนาเหลียงครับ นี่ดอกหนึ่ง เห็ดดินครับ เห็ดดินเขาคือเก่า แล้วเบิ่งมันเป็นนี่อีกหมู่อีกบ่ แต่เก่ามันออกมามันออกเป็นหมู่เหรอครับ โอ้นี่นะพี่น้อง นี่ปลามันครับ โอ้ย นี่ สองอันเลยครับ อันเดียวเท่งดอกไงโอ้ย จนสุพี่น้องเนี่ย โอ้ย เอาคือเก่าครับ หาลองอีกหาลองอีก ปลาเดินเพิ่งออกคือเก่าแล้วครับ ไปรอไปเลี้ยงครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาหลายเติบครับ นี่แต่ดอกบานๆเลยทั้งเห็ดปวกทั้งเห็ดไข่ครับ ไปก็จะหาไปเลยล่ะพี่น้อง หาจนนั้นพ่ออยู่พ่อกินแล้วครับ หาไปรอนี่ล่ะเนาะ เอิ้นหากันมีซีรี ผมคนหูหนวกตัวพี่น้องเอ้ยครับ เอากันต้องใส่ เสียงเอกอากคนละปานคนผิดกันหมดละพี่น้องบอกกันครับ บอกไปบ่ได้บ่ได้ยิน ไปคอยเล่าไปรถ ไปหาได้ก็สิ จังไดเบิ่งน้ำกัน บ่ได้ก็สิบ่ได้ได้ก็สิมันน่าได้กินเท่านั้นล่ะครับ บ่เห็นจักอันเลยครับหม่องนี้คือมันบ่ทันออกครับ ไปเบิ่งหม้องใหม่อีกครับ ไปเบิ่งอีกหม่องหนึงพี่น้อง โอ้ยเฮ็ดหยังอัน เฮ็ดไข่เฮ็ดดิน เฮ็ดดินเหรอวะ โอ้จิว่าเฒ่าพี่น้อง นี่ อ๋อบ่เอาละครับปล่อยเป็ดเสีย มันบ่ออก ออกแต่เฮิงแล้วบุครับ จนเป็นเน่าครับ นี่เห็ดไข่ก็ออกเห็ดละโงกก็ออกพี่น้อง เห็ดละโงกที่มันเบิ่นสอดอะไรบุ ไปเบิ่งอีกทำกันอีกไปเรื่อยครับ วันนี้เขาเคยเอาเขาก็ไปเบิ่งแล้วครับ ว่าเป็นสียางซุ่มซี่ซุ่มหาเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งทางพุ่นมาที่นี่ครับ นี่หมอเห็ดละโงกปีกายพี่น้อง ปีนี้สิออกบูครับเพราะว่าต้นไม้ตัวนี้มันล้มล้มบางล้มม่านครับ ล้มแล้วนี่ระนาดพี่น้องเอ้ยครับ สงสัยย่านบ่ออกอยู่ดอกเพราะว่าต้นไม้ล้มให้จากเพิ่นครับ เดี๋ยวเห็ดละโงกปีกายพี่น้อง ติดตาหนึ่งครับ ปีนี้ยันบ่ออกอยู่ดอก รอเบิ่งก่อนจัก ฟังจะเข้าครับ ออกก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง ปีนี้สิมันบ่ทันออกจั่งใดบ่ ได้บางหัวปีนั่นสองอันแล้วเลยครับ ได้อยู่หั่น ไปเบิ่งเห็ดไข่ครับ ครับพี่น้อง จากหม่องหนึ่งเข้าไปเบิ่งหม่องหนึ่งทีละครับ ไปเรื่อยๆ หาเบิ่งหม่องมันเคยออกแล้วครับ ได้เห็ดหยังเฮาก็เอา ก็จะเป็นป่าไม้หมดเลยพี่น้องครับเป็นป่าเก็บเห็ดจนว่าเขามาได้หลงหมดแล้วพี่น้องครับ นี่มันยังมาถางป่าถางมัน ใส่ไห้ใส่มันเพิ่นครับ แต่ป่าเห็ด พูดอันนึงพี่น้อง เห็ดปวก โอ้ยเห็ดปวกขาวไข่เนาะ โอ้ย กินจนหมด เหลือแต่ดอกกับขา โอ้คือเก่าครับ ไปตื้มกันกับหมู่ เราไปเรียงทีละพี่น้อง บางเทื่อมันก็ออกก่อนบางเทื่อก็ออกรุ่นบางเทื่อบ่มาเบิ่งก็เน่าถิ่มครับ ตัวนี้มันจอบมาเบิ่งเรื่อยๆครับ แถวๆนี้ออกนี่โอ้จนว่า ป่าจนว่า ใบไม้ใบไหลแห้งนี่เพิ่งหมดแล้วพี่น้องครับออกน้ำหล่องมัน ขนาดเพิ่นมาขุดใส่ปอใส่มันแล้วมันยังออกเสืออยู่ครับว่าแต่บ่เผา นอกจากเขาสิเผามันยังบ่ออกครับ ถ้าบ่เผานี่มันจะออกประจำมันสิเอาติไถมันได้มันติดดอกแง่ก็ครับ ไป เลาะไอ้เมืองไปเรื่อยครับ โอ้ยปุ่นนึงพี่น้อง พี่หมูเห็ดปวกครับ โอ้ยบ่เห็ดปวกขาวเดี๋ยวนี่ ยังขึ้นมาหมองเก่า โอ้ย มึงเนี่ย เขาคือเก่าเหรอพี่น้องเอ้ย นี่ สองอัน ว่ามันเห็ดปวกขาวติ เห็ดปวกขาวว่าบ่แม่นนะเห็ดปวกตาบ เห็ดปวกแง่เห็ดปวกโคนครับ บ่แม่นดอกเป็นเห็ดปวกโคนนะพี่น้อง สองอัน นี่ปวกขาวนี่มันออก แต่จันนี่แหละครับย่านออกอยู่ เดี๋ยวจะไปหารอเบิ่งหม้องใดมันเคยออกอยู่ครับ หม้องใดมันเคยเห็ดปวกขาวออกเขาเจอเห็ดปวกขาวออกพี่น้อง เพราะมันเฒ่าแล้วมันเบิ่งบ่ถนัดครับ มันจะเป็นเห็ดปวกขาวทั้งบุ ไปรอเบิ่งกันเรื่อยๆครับหาเบิ่งอื่นเรื่อยๆครับ นี่แหละพี่น้อง คือวิถีชีวิตการหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮาครับ ฝนตกฝนลงฝนไหม้แล้วพี่น้องมืดฟ้าไหม้แล้วครับ ไม่แม่บ้านจะไปใส่สงสัยเป็นถ่าลูกไปถ่ายทั้งลางทั้งโถงหน้าหมดแล้วพี่น้องทั้งแม่บ้านหมดครับ เอา ก็จะได้ไปพ่อได้ไปสุบ ใส่แรกใส่ง่ายหรอกพี่น้องมันนี่ครับ ขอบคุณพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังแรงใจทั้งช่องหากิน ถิ่นฐานบ้านเฮาล่ะพี่น้องครับหาอยู่หากินไปจังซี่ล่ะครับ ดีไม่ดีมันงามก็เฮ็ดไปแต่มันบ่ดีบ่งามเฮาก็บ่เฮ็ดล่ะพี่น้อง เอาแต่ละบ่ดีกัน ลาพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ มื้อสองจะปลอดไหมเนาะพี่น้องเนาะ รับมื้อนี้สวัสดีครับ